ทุกคนเห็น3อย่างนี้ไหม การตอบสนอง สิ่งเร้าอันเดียวกัน แต่ตอบสนองกับของแต่ละสิ่งต่างกัน นั่นหมายความว่าอะไรคะ ทฤษฎีการตอบสนองความหมายก็คือการสอนของครู หรือแม้กระทั่งสินค้าของครูจะไม่สามารถตอบสนองคนได้เหมือนกัน วันนี้คุณเป็นแครอทหรือคุณเป็นไข่ หรือคุณเป็นกาแฟล่ะ ทุกคน ถ้าวันนี้ คุณเป็นแครอท คุณจะรู้เลยว่าความร้อนหล่อหลอมคุณได้ทำให้คุณอ่อนปวกเปียกทำให้คุณสามารถตอบสนองกับสิ่งเร้านั้นได้ทำให้คุณรู้สึกว่าเออใช่ว่ะมันต้องอย่างนี้นี่ว่ะเออใช่ว่ะแต่ถ้าคุณเป็นไข่ ถูกต้มแล้วมันแข็งมันดื้อ ต้องหาอะไรเขกกะโหลกต้องหาไม้หน้าสามตีกระบาลไข่มันถึงจะแตก เพราะยิ่งให้วิชาหัวยิ่งแข็ง ยิ่งสอนยิ่งดื้อ ยิ่งบอกให้ทำแบบนี้กูยิ่งไม่ทำ ยิ่งบอกให้เชื่อกูยิ่งไม่เชื่อ คุณเป็นไข่ นะคะคุณเป็นไข่ที่ยิ่งได้วิชา ยิ่งร้อนยิ่งแข็งยิ่งได้วิชายิ่งบอกว่าดีกูยังว่าไม่ดีอย่างนี้พวกไข่หัวแข็ง หรืออีกแบบหนึ่ง คุณคือกาแฟ ที่ไม่ว่าจะป้อนอะไรเข้าไปคุณพร้อมรับ คุณพร้อมที่จะเป็น กาแฟหอมๆจากคนหัวแข็งๆดื้อๆเขารู้สึกว่าเขาพร้อมจะเป็นกาแฟที่หอมกลุ่นให้ใครได้กลิ่นเขาอ่ะเขาพร้อมที่จะละลายเขาพร้อมที่จะโอ๊ยทุกคน สายกาแฟต้องมาสักอึกนะ <laughs> เห็นไหม ทฤษฎีนี้ให้คุณไปดูว่าคุณคืออะไรฉันคือแครอท ก็ค่อยๆซึมค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆเชื่อค่อยๆซึมซับ ค่อยๆเลาะเปลือกตัวเองออกค่อยๆนุ่มนวลอ่อนโยนจากแข็งกระด้างจากแข็งกร้าวจากแบบ แข็งอะไรอย่างเงี้ย หรือคุณจะเป็นไข่นะคะจากแบบเฮ้ยฉันพร้อมเชื่อ ฉันจะเชื่อเต็มที่เลยฉันจะเปลี่ยนชีวิตแล้ว ฉันเจอครูพี่พรฉันจะต้องรอดฉันเจอสินค้าดีฉันจะต้องแบบ แต่พอได้ฟังไปมากๆฟังครูมากๆครูแม่งแทงกูแน่เลย พอครูสอนไปมากๆสิ่งที่ครูพูดกูทั้งนั้นเลยพอครูสอนเอาสิ่งนั้นมาสอนสิ่งนี้มาสอนครูแม่งว่ากูชัวร์เต็มๆกูนี่เอง กูเริ่มเกลียดครูแล้วจากตอนแรกครูแบบตอนกูเป็นไข่ยังไม่ต้มกูกะว่ากูนี่แบบว่ารอดแน่เจอครูพี่พรกูรอดแน่กูจะยึดครูพี่พรเป็นหลัก โดนครูแบบต้มไปต้มมาไข่สุก ไข่แข็ง ทุกคนไข่แข็งไข่สุกว่าแต่กูว่าแต่กูดู10ไลค์ก็ว่ากูหมด10ไลค์อย่างเงี้ย ไข่แข็งโป๊กทุกคนต้องเอาไม้หน้าสามตีไข่อย่างเงี้ยถึงจะแตกเพราะฉะนั้นสังเกตว่าคุณเป็นไข่หรือเป็นแครอทหรือคุณจะเป็นกาแฟดีเป็นเม็ดแข็งๆฉันจะไม่เชื่อฉันจะฟังไปอย่างนั้นอย่างนั้นแหละผู้หญิงหน้าบ้านๆแบบนี้เหรอจะมาสอนฉันเชื่อหน้าตาก็ปันนั้นอยู่กับบ้านนอกบ้านนอกหน้าก็แก่ๆ ผ่าตัดมาตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้มานั่งสอนกูอีกแข็งมาเลยแข็งมาเลยกูจะดูแบบหืมกูดูไปงั้นแหละกูไม่ได้พิศวาสอะไรนักหรอกกูดูไปงั้นแหละ อ่ะดูไปดูมาเฮ้ยแม่งได้ใจว่ะพูดกระแทกดีว่ะโอ้ดุดันดุดัน ชอบซะงั้น เฮ้ยครูบอกให้ไหว้ผัวเอาแล้วกูผัวเป็นแบบนี้กูจะไหว้ลงไหมเนี่ยเอาครูบอกให้สวดมนต์นั่งสมาธิครูแบบโอ้แบบอะไรก็ไม่เคยเจอครูคนนี้แม่งสอนไม่เหมือนใครเลย จากเป็นเม็ดกาแฟแข็งๆ กลายเป็นผุกน้ำร้อนหลอมละลายนะคะมีกลิ่นหอมออกมา ให้คนได้ดมกลิ่นพวกคุณ นะคะเพราะฉะนั้นคุณเป็นใคร ใน3สิ่งนี้ คุณพร้อมเปลี่ยนแปลงไหมหรือคุณต้องการเป็นไข่แข็งเหมือนเดิม ก็แล้วแต่ นะคะก็แล้วแต่เลยเพราะทุกอย่างที่ครูพูดมาทั้งหมด3ทฤษฎีนี้ มันเปลี่ยนคนได้จริงค่ะทุกคนมันเปลี่ยนคนแบบครูมาแล้วมันจะต้องเปลี่ยนคุณได้เช่นกัน